อันนี้เป็นชาวม้งนะครับทุกคน เขาก็มีพิธีของเขาอะนะ แต่ดีเขาไม่ได้เสียงดังนะ คุณแม่เขาไม่ได้เสียงดัง ก็โอเคอยู่ เป็นวิธีการไหว้ของเขานะครับ เป็นการ อ้อนวอนขอร้อง นะครับ อะไรประมาณนี้ ผมเห็นเป็นคนที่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 สามนะ ที่ผมเคยคุยได้ถาม นะครับ แต่ก่อนนั้นไม่ได้ถ่ายลง นานอยู่นะ นานเอาเรื่องอยู่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน อัปเดตสถานการณ์นะครับผม <coughs> วันนี้วันที่สามสิบเนาะสามสิบตุลาคม นะครับ คนก็ถือว่าเยอะนะครับผมอ่ะหลายคนจะสงสัยว่าชาวม้งเนี่ยเข้ามาไหว้เข้ามาเนี่ยทำไมเขาถึงแบบมีลักษณะแบบนี้นะผมถ่ายไปรอบหนึ่งแล้ว พอดีผมได้ได้ถามน้องอีกคนหนึ่งนะครับผมว่า มันก็จะมีแบบว่า หลากหลาย รูปแบบอ่า ถ้า ถ้าเกิดว่าชาวม้งเนี่ยนะครับผม อ่าที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะบอกว่าข้ามภพก็ไม่ใช่ ไปอีกโลกหนึ่งอ่ะเออเป็นโลกที่แบบคุยกับวิญญาณอ่ะนะครับผม เขาก็จะแบบนั่งสั่นสั่นมือสั่นอะไรเงี้ย นะครับ คือนานอ่ะ บางคนเนี่ยไปทั้งวันอ่ะ เห็นอยู่ท่าเนี้ยทั้งวันอ่ะทำได้ยังไง งงไหม ก็คือดวงจิตเข้าไปอ่ะ ดวงจิตเข้าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนม้งนะนะครับ ทุกคน นี่ก็จะมีอาการแบบนี้แหละนะครับผม ก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง อืม คนม้งก็จะรู้ดี นี่อาการอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยอยู่ทั้งวัน นะครับ เป็นไปได้ นี่ออกแล้ว ออกแล้ว อ่า ออกแล้วนะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ไป เพราะว่าเป็นเป็นเป็นระยะสั้น อ๋อ แต่เขาจะไม่เสียงดังนะเออ
Muốn bảo cụ cho năng còn thôi ý plot ta hồ tí xí yên nó bên đây đó ở tụi mình tu
Ừ.
à giờ cho bóng in cái mình xài á tụi ở gì thế à tụi gì tụi mình xài
Ừ.
Ừ thế tụi mình tụi mình ya tao thế bên này giờ nắng mà ya tụi nó số số cho rồi ở bộ thằng tới cũng chẳng mấy mấy nhỏ dâu thế cũng mấy mấy nhỏ dâu chứ nó chứ
Ừ.
Chứ nó y tọc cái nào cũng lo tua chứ mà lên nó cũng chỉ kia thôi em nên giờ nắng tôi làm tụi đây nó em nửa lúc cái bảo bóng chứ nửa vô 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 chỉ tao chứ nửa chỉ đi lo kia đó hảo rồi nó chứ bảo đi nó chứ rồi ừ ha nó dân nó bị đấy đó là ở tụi mình nhỏ tôi là bóng là cũng bao
Ừ.
Hơn giờ choang những cái mình xài nửa bóng tụi mình xài hoa câu ba nó bóng đó là cụ bao ờ nó cho cũng mua sái là chạy cháu cũng mua tiền cái cụ bao bao cho mình nhỏ nó tấm nhỏ nó cho nó lúc lúc nó cho lò.
Ồ, cho bóng coi chết thì cho lò nhỏ rồi.
Ờ, tiền nó lúc nó cho lò đó nó nhỏ.
Ồ, lên để dùng cơ mà bỏ dùng cơ rồi rồi.
Cú lần lâu hết chứ nó cháu cụ đi thiệt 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 thiệt.
Có để chỉ tàu
rồi. Sao nó tay tay nó cụ đi chỉ tàu đấy.
Ồ, tao có chỉ chân đi rồi.
Cụ tao thó nó thì cụ lâu lâu cụ thiệt chỉ tàu rồi.
Ồ.
Tao chết.
Cái chị hay này hay bố mấy khó ai chị cũng muốn đã chỉ cho là phải bé sẽ đời nó mà.
Ờ, nữ thì bé chấm nhầm không mà cho chọn nhỉ. Nữ những nhỏ múa thì bé nó, cụ những hay. Ừ, cụ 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 những đó nó thả thì xí mà của hai chị của hai chị tao là khẩn châu rồi. Ờ, cụ những đó nó thả của những Koj yuav tsum faib txoj koob txoj hmoov, faib nyiaj faib txiaj, xyuas nyiaj xyuas txiaj los rau peb cov me nyuam Hmoob. Nws tias tos es kuv los nyob ntawm no los tseem yog peb cov me nyuam Hmoob txom txom nyem.
แปลให้ฟังคร่าวๆหน่อยมา
อืม
เขาว่าไงนะคร่าวๆคร่าว
ได้ครับ แกบอกว่าเมื่อก่อนมีคนนึงมาตรงนี้แล้วกระเป๋าแกตก
อืม
กระเป๋าแกตกน้ำแล้วแกจะเอามือไปจับกระเป๋า
ๆอ่า
แล้วแกก็ตกน้ำ
ตายแล้วนะ
อืมเมื่อก่อนละหมายถึงสมัยก่อน
แต่สมัยก่อน
อ่าสมัยก่อน
หมายถึงคนหมายถึงคนที่เข้ามาเนี่ยครับแล้วก็อีกอีกอีกที่หนึ่งจะมีเด็กสองคนเขาตกตกน้ำเหมือนกัน
อ่า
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 อ่าแล้วก็พ่อปู่องค์เนี้ยคนเนี้ยแกแกแก
อ่าช่วยไว้ไง
เหมือนแกเป็นห่วงเออแกเป็นห่วงแกรักษาแกก็เลยพามาอยู่ด้วยที่นี่ อ่า
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ยายแกบอก
เอ้ยแต่แต่ว่าแต่ว่าตายแล้วเนี่ย
ใช่ครับคือก็หมายถึงว่าอยู่ที่นู่นน่ะ
เด็ก
เออ
อ่า
เหมือนไม่มีใครดูแล
อืม
อ่าอ่า
พ่อปู่ก็เลยเอามาอยู่กับพ่อปู่
ไปมาอยู่ที่นี่
อ่าแกบอกอย่างนี้แล้วเมื่อกี้แกสั่นแกก็บอกว่าแกสั่นแล้วแกเหนื่อย
อ๋อเหรอ
อืมเหนื่อย
แต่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 แกแกจะคุยคุยกับพ่อปู่แล้วก็จะมีบางคำที่แกพูดออกมา
อืม
บางคำก็พูดออกไม่ได้อืม
อ๋อ
ประมาณนี้
ก็คือมีเด็กอยู่นี่สองคน
อืม
ใช่
ใช่ไหมผู้ชายผู้หญิงนะเขาได้บอก
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกครับแล้วแกก็ไปเห็นไปเห็นบ้านอะไรเงี้ย
ไม่ได้บอก ถึงว่าแล้วเวลา
ยายก็
เอฟ ซี ดูคลิปนี่มีเสียงเด็กหัวเราะนะ
อืมมีอยู่มี
มันมีมันมีหลายคลิปนะ
มีเลย
มีหลายคลิปที่คนเห็นได้ยินในเสียงเออก็แล้วก็มีคนแก่ด้วยเขาว่างั้นนะแต่ว่าคนแก่ไม่รู้มาจากที่ไหนแต่มีคนแก่ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง นะครับ เออนี่ อ๋อ เอาคนก็มาเรื่อยๆ นะครับ
วันสุดท้ายคือ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อีก
อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้สุดท้ายแล้ว
ลืมนาจอนนี่ก็ได้เรา
ครับ ใช่ครับ
เราไม่แม่น <laughs> ต้องขอดูในไลน์ในคลิปนั่นแหละเออเปิดไลน์ดู
ไม่ไม่ต้องมาเออดูเมนก็ได้ดูไลฟ์ก็ได้
แล้วก็ติดตาม
อ่า
เออติดตาม
แชร์ไปเราก็ได้แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
เราไม่มาก็ได้
อ่า ดูดูจากผม
ใช่ ดูประจำติดตามประจำ
ครับ
ก็ได้นำนานนั่นแหละ ที่ดูในคลิป
ครับ
สุ่มหัวท่านแล้วป้าก็ขอเอา
ครับ นี่
มีคนไม่ได้มาแต่มัน
โลกวิญญาณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน โลกหลังความตาย นะครับ อืม หรืออีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมก็ว่ากันไม่ได้นะครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นของชาวม้งนะครับผมอืม เขาก็มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากไอ้ YouTube นี่ผมฝากให้ดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปบรรจบด้วยนะครับ YouTube ไม่เกินสิบนาทีเนาะฝากดูให้จบนะครับ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ ดันขึ้นฟีดประกันมองเห็น นะครับ แล้วก็ Facebook นี่ส่วนใหญ่ ไม่เกินสิบห้าวิครับผมโฆษณาไม่เกินสิบห้าวิเขาบังคับดูให้จบอยู่แล้ว แล้วก็ฝากฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ท่านใดอยากติดตามคลิปยาวผมก็หลักๆก็ YouTube เป็นคลิปยาวจะลงจะลงประจำคลิปยาวแต่ TikTok นี่ไม่ค่อยมีนะคลิปยาวจะเป็นคลิปสั้น นะครับ แล้วก็ลงน้อย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม นะ วันนี้มีบายสีใหญ่ๆมาเยอะมากนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับ สวย ครับ สวยสดงดงาม นะครับดอกบัวที่ผมนำมาก็ยังสวยๆเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็เพิ่งมานะบายสีสูงๆอยู่นะครับ สูงๆใหญ่ๆเพิ่งมาวันนี้เหมือนกัน โอเค
แต่บุญวาสนา แต่ได้นะ